GSL ก่อนเขาเรียกว่า GSL ซีซั่นที่แล้วอะง่ายๆ เป็นซีซั่นสุดท้ายของปีที่แล้ว เงินรางวัลที่หนึ่ง30,000เหรียญ ใช่ไหม ใช่ Global StarCraft League ซีซั่น3 Code S ก็คือ GSL GSL 30,000เหรียญที่สอง12,000เหรียญที่สาม9,000เหรียญแล้วพอมาปัจจุบันนะครับเขาก็บอกนะ ว่าเงินรางวัลมันจะลดลง แล้วลดเยอะ จากที่หนึ่ง30,000เหลือ7,000ที่สองเหลือ3,700จาก12,000มันเลยเกิดทัวร์นาเมนต์ของคุณวอร์ดีขึ้นมา อันนี้มันก็เป็นที่มาที่ไปของทัวร์นาเมนต์ K Royal K Royal เขาสร้างมาเพื่อช่วยเหลือ ผู้เล่นเกาหลีเลย โดยเฉพาะก็เลยใช้คำว่า Korea Royal นั่นแหละ ว่าแบบ GSL มันเป็นรายได้หลักครับ มันไม่ใช่แค่ที่หนึ่งที่สองที่สามได้เงินนะ มันกระทบไปหมดเลยครับ ที่หนึ่งยันที่16เลย ที่เข้ามา qualify เข้ามาได้ อย่าง สมัยก่อนอ่ะ10ที่16ถึง20อ่ะได้3,000เหรียญ ยังได้อ่ะ คิดดู แล้วถ้าการันตี top four อ่ะ ยังไงคุณก็กำเงินไว้อ่ะ9,000เหรียญ แต่ตอนเนี้ยสภาพคือ ที่13ถึงที่16เหลือจาก3,000นะ เหลือ700เหรียญ นั่นแหละ มันเลยเกิดทัวร์นาเมนต์ K Royal ขึ้นมา แล้ว ทางฝั่งผู้จัดก็แจ้งมาเลยว่า อาจจะต้องทำเป็น crowdfunding ก็คือให้เพื่อนๆช่วยเติมเข้าไป แต่ด้วยระบบเกมของ StarCraft อ่ะ มันไม่เหมือนเกมอื่น ที่พอเติมปุ๊บคุณก็จะได้ skin มาได้นู่นมีของตอบแทนอ่ะ ระบบมันยังไม่เอื้อ เขาไม่ได้เซตระบบมาให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าผู้จัดเขาจะ ทำยังไง ตอนนี้มี 2 ช่องทางนะ ก็มีช่องทาง GSL English ที่เป็นช่องหลักของเขา ผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้ คุณสามารถ ไป donate ดาวได้ donate star ได้ เติมเงินแล้วก็ donate เข้าไปเลย100ดวง200ดวง500ดวง เงินจะ เพิ่มเข้าไปในเงินรางวัลครับ อันนี้เขาแจ้งมาแบบนี้นะ กับที่สองก็คือ Patreon ที่เขาชอบเอามาระดมเงินกันนะ มีสองช่องทางเข้าไปที่ Patreon แล้วก็ Search GSL ก็คือเหมือนเขาใช้พลังของคอมมูช่วยละตอนนี้ เพราะว่า มันถึงจุดที่แบบสปอนเขา run ต่อไม่ไหวเหมือนกัน แต่เขายังอยากรักษา GSL เอาไว้ เอ้ยมันคือตำนานนะ GSL นั่นแหละฮะ ก็ช่วยๆกัน ใครพอมีกำลังก็ ลองดูครับ ลองดู ลองดู หรือ ผมไม่รู้ว่ามันจะนานเกินไปบ้างอะเพราะว่า ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ donate ผ่านช่องทางผมอย่างเงี้ยผมไม่สามารถเบิกแล้วไปเติมเงินให้เขาได้เลยเว้ยผม ให้โอนตรงให้เขาดีกว่าไปจัดการทางตรงดีกว่า ยกเว้นใครจะรู้ช่องทาง donate QR code แล้วก็แบบว่าหลังไมค์พี่ช่วยเติม GSL ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมก็จะไปจัดการให้ที่ Patreon หรือว่า Africa TV เติมดาวให้เขา นะ เขาใช้คำว่า crowdfunding เลยครับ จริงจัง ก็นั่นแหละใครอยากให้ คอมมูนี้อยู่ไปได้นานๆให้นักแข่งยังอยู่กับเกม StarCraft มันก็ตามนั้นฮะช่วยกันลองดูคนละไม้คนละมือ ดูมารู้สิ นี่มันเพื่อนกันน่ะ มัน scrim มาด้วยกันบ่อยมากครับคู่นี้
Shopify Rebellion, ByuN.
โอเคครับ มารุกับทางฝั่งพี่บิยอน เราจะได้เรียกเขาไบอันไหมเรามารอดูกันในเกมนี้ครับ Shopify Rebellion กับ Onsite Gaming นะฮะ มารุครับอยู่ในส่วนของ Blue Terran ขวาล่างของแผนที่ครับ ส่วนทางฝั่งพี่บิยอนนะครับ Red Terran ซ้ายบนของแผนที่ครับ Geswen LE League Edition นะฮะ ส่วนใหญ่ League Edition น่ะ point หลักๆก็คือความสมดุลของ map เวลาแบ่ง mirror มันจะแบบพอดีเป๊ะทุกสัดส่วน คือสามารถตัดครึ่งแล้วเหมือนไป flip ใน Photoshop ทำ mirror แล้วมันจะเป๊ะ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้คือสังเกตเองนะ LE เนี่ยไอพวก League Edition ทั้งหลาย ทำไมชีวิตเกมนี้ถึงแขวนอยู่บนเส้นด้ายจัดเกมมันนานแล้วครับ แล้วอย่างที่ท่านรู้กัน มันเป็นกระแส ที่มันมีขึ้นมีลง เราไม่รู้หรอกอีก 5 ปี 10 ปี RTS จะกลับมาไหม Stormgate มาแล้วกระแส RTS มันจะมาไหม ไม่มีใครรู้เลย เพราะถ้ารู้เกมมันก็จะเทกันสร้างมันเป็นกระแสนิยมอย่างนั้นตลอด เหมือนสมัยก่อนตอนเรา เพิ่งหัดเข้าร้านเกมกัน ก็จะมีไดโบมี StarCraft เนาะ แล้วก็ FPS ก็จะเป็น Counter Strike แต่ที่ฮิตจริงๆในระดับ e-sport ที่เราจะได้คุ้นหูกันเลยก็คือ StarCraft StarCraft ในระดับ e-sport ที่แบบมีทัวร์นาเมนต์มี production ยักษ์ใหญ่นะเอาแบบเบิ่มๆมา StarCraft เกาหลี StarCraft 1นั่นแหละมันเป็นวัฏจักร ซึ่งตอนนี้เกมอันดับหนึ่งเกาหลีก็คือ PUBG เห็นป่ะมันเป็นวัฏจักรไป ก่อน PUBG ก็อะไรครับ ก็ L ก็ลีก ก็คือลีก ลีกมันก็ยังฮิตอยู่นะ แต่หมายถึงถ้าพูดถึงกระแสแบบ number one คนดูอ่ะ ในประเทศบ้านเขาอ่ะก็ PUBG จะกลายเป็นไบอันหรือจะกลับมาเป็นบักยอน <laughs> บักยอนบักยอน โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับ build order ใกล้เคียงกันเลย ยังไม่กล้าเข้าครับ ลุ้นนะลุ้นลุ้นลุ้น คือแต่ถ้าเราดูเกมกันมาเราจะเห็นน่ะพี่บักยอนเนี่ย เล่นเร็วกว่าด้วยซ้ำนะ ในหลาย ๆ จังหวะเขาดูเร่งเกมดีมาก ๆ ครับ และทางฝั่งพี่ ยอยังไงเข้ามา โอ้โห หลบ damage สวยงามมากครับ เอา Hellion เข้าไปล่อแล้วเก็บขึ้น Medivac มาแล้วที่เหลือก็ถมสวนขึ้นกลับไป เจ็บไปเหมือนกันครับยอน แล้วมารู้จะไถคืนแล้ว ต่างฝ่ายต่าง expand base 2 นะ ทางฝั่งมารุกำลังสร้าง command center ที่ 3 ครับ เอาเดินผิดซอยไปหน่อยฮะ Reaper ของมารุ ชนะไป1 fight นะ fight เมื่อกี้ผมให้มารุชนะเลย เพราะว่าไล่กลับไปได้ แล้วก็ run by เข้ามาถึงแนว mineral line ครับ ไล่กระทืบ ไล่หวดไป ได้ไป 3 แล้วก็กระโดดขึ้นต่อ Hellion ล่อไปทางขวา สวยงามครับ multitasking ครั้งนี้ แล้วทางฝั่งมารูต้อง drop ในส่วนของ turret มาจาก Reaper นะ ไล่ไถไปเรื่อยๆเอา Reaper ชน Reaper ไปเจอไซโคนครับ ก็ต้องโอ้มอบได้ไป 8 ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มารู้ออกอาการว่ะ มารู้ออกอาการว่ะ โอ้เอาจัด เอาจัด ไอ้นี่มันเอา ไอ้นี่มันเอา นี่8ตัวนะ แต่ก็จ่าย Reaper ไปเยอะเหมือนกัน แต่ยังไงต้นเกมนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ Worker แล้วก็ tech ยังไงคุณต้อง run Worker ไปข้างหน้า หลักสูตร เวลาสอนมือใหม่ก็อย่าลืมสร้าง Worker นะ อย่าลืมสร้าง Worker นะ กดสร้าง Worker มี1 base ก็สร้าง1ตัว มี2 base ก็สร้างทีละ2ตัว อย่ากดให้มันคอร์สเอาไว้เยอะๆ ไม่ต้องเข้าคิว กดสร้าง เพราะว่าเกม StarCraft เวลากดคอร์สเอาไว้เยอะๆครับ มันจะสำรอง resource แล้วก็มาอีกแล้วครับผมกระทืบไปอีก2ครับ จังหวะนี้ Medivac โดนไล่ออกไปก่อน แล้วก็ยิงไคกันมา ยิงไคกันมา ไซโคนแตกไปเปิด siege mode กันเอาไว้ แต่ในส่วนของ SCV เก็บแร่ไม่ได้นะครับ อ่ะเอาแก๊สก็ได้ เอาแก๊สก็ได้ ยังไง แล้วก็เอา supply หน่อย เอา supply หน่อย โอ้โห มีหลบ damage ด้วยเมื่อกี้ ไซโคนยิง Marine เอา Marine เก็บขึ้น Medivac ครับ โอ้วิยอดนะมารุ drop คืนเหมือนกัน ศิษย์อาจารย์คงเหมือนกัน ศิษย์อาจารย์คง ยังไงบิยอนกันละ เอ้า ยกลำอีสปอร์ตครับมารุโอ้ย พังวินาศ โอ้ยพังพินาศไปหมดแล้ว โอ้ยแล้วสแกนอย่างแม่นครับผมมารุ เกมตามนะทำเป็นเล่นไหม พี่บิยอทำไมโหดจังเลยเขาซ้อมมาเจอมารุอย่างเดียวเลยป่ะเหมือนเขาจะไม่เอาคนอื่นเลย หวดแต่มารุก็พอแล้วพอใจ <laughs> เอายังไง เนี่ยนี่คือการเล่นเกมลับเลยครับ รับแบบเต็มรูปแบบมารับซ่อม supply ซ่อม tech ขึ้นมา แล้วพี่บียอนโอ้โหเหลี่ยม map โคตรสวยครับ ใช้ Medivac เปิด fog ครับแล้วก็สแกนอัดเข้ามา marine zone เอาไว้ Raven ยังไง ปาแล้วหนีฮะผม หลักสูตร TVT 101 ต้องเอาไวกิ้งมาคุม Raven แล้วก็ เอา Raven มาคุม siege tank ผูกกันเป็นชั้นๆ นี่มารุเปิดทีหลัง อ้าวซวยเลยเสีย2 siege tank ฟรีแล้ว โอ้ยโอเคยังเอากลับมาได้1คันครับผม แต่ก็มาเติมต่อ โอ้โห supply เยอะกว่าเยอะเลยอ่ะพี่ไบอันเดี๋ยวอย่าเพิ่งเรียกเขาไบอัน พี่บักยอพี่บักยอ แล้วมารุ drop มาตรงนี้เบรกในส่วนของ command center ไปได้ครับเปิด base 4ไม่สำเร็จครับทางฝั่งพี่บิยอน เอาละ คือ เขาจะเข้าสองทางเว้ย อ่ะมารอดูว่ามีลุ้นไหม แล้วก็ drop มาตรงนี้เดี๋ยวมารู้ต้องไปกันบนแล้วข้างล่างก็ต้องเข้าครับแต่มารู้วาง sensor tower เอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะกันกันไหวหรือเปล่าฮะ จังหวะนี้ยืนแช่ไปจุ่มๆยาวๆแล้วข้างล่างก็มาเช่นเดียวกันเลเว่นไม่เข้ามาเหรอกลายเป็นว่าเรเว่นของมารุรู้ทันครับ siege tank ครับโดน disable ไปหมดเลยแต่ marine เยอะกว่า marine ไถไปไถไปไถไปสุดท้ายแตกสลายครับ อู้มาแล้วไม่มีเลยว่าแต่กลายเป็นข้างบนข้างบนไหลต่อได้ข้างบนไหลต่อได้ยาวๆยาวๆดึงไปยาวๆดึงไปยาวๆ เอาล่ะแล้วเติมของต่อไหมจังหวะนี้ โอเคเปิด siege line ได้ครับผมด้านล่างแต่ข้างบนน่าจะโดนเคลียร์หมดนะอู้เสียไปเยอะเหมือนกันนะ ทางฝั่งพี่บิยอนก็เสียไปเยอะครับแต่ปืนเวล2แล้วปืนเทคนำมารุ จังหวะนี้ใช้ Siege Tank กดดันกดดัน แต่มารุไม่สนครับเนียนๆมาเปิด base 4ตรงนี้ แล้วกำลังจะโดนโถมเข้ามา โดนโถมเข้ามาครับ โอ้โหแล้วยังไม่กลับด้วยลำนี้อย่างเนียน อย่างเนียน เอายกลำอีสปอร์ต เอาไปส่องเอาแบบงงๆ อะไรกันครับเนี่ย drop กันมาอีกรอบนึงครับตรงนี้ drop แบบโปรยปลาย drop แบบโปรยปลาย มารู้ก็ต้อง def ไปยาวๆ คือจริงๆ supply นำเยอะมากเลยนะ ต้องหาจังหวะเข้าทำสวยๆ โอ้ย Siege Tank โอ้ย แล้วตรงนี้ SCV all in มาแล้ว อ้าว GG ว่ะ โอ้โหทำเป็นเล่นไปครับ ทั้งฝั่งพี่บักยอนครับ บอกว่า call me Brian ยังอีกหนึ่งเกมอีกหนึ่งเกม มา
Onside Gaming, Maru.
คู่ ที่สองในเกมที่สองครับ มารุครับ เจอพี่บายอนบายอน ไปมาแต่ใบแล้ว <laughs> ปวดหัวเลย ซ้อมกับมันเยอะ มันเล่นกูซะแล้ว
Shopify Rebellion, ByuN.
Shopify Rebellion ครับบิยอน ก็ซ้อมมาเพื่อตบเธอ <laughs> นี่คือชื่อตอนใช่ไหมซ้อมมาเพื่อตบเธอ คนอื่นเป็นไงไม่รู้อ่ะแต่มารู้โดนทีไรต้องเอาหน่อย อะไรนะ บักยอน บอกมารู้เอาถ้วย GSL ข้างหลังแล้วสายโชว์ถ้วยอ่ะสายขิง <laughs> ตบให้ยับ ชอบขิงถ้วยอ่ะเราอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะReaper Hellion นะ แต่ดูใน Production Line มารุ อัด Marine เรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ย Hellion ยังไม่มา Reaper หยุดที่1นะ Reaper หยุดที่1 unit แล้วก็ Marine รัวๆเลยครับ Widow Mine ครับ ของทางฝั่งพี่ บิยอน หรือว่าจะใช้แผนบิยอนคืนก็คือ 5 นาที แต่โอ้โห พี่บิยอน Medivac มาเร็วเกิน มันคือการ run build order โดยที่เน้น Army Unit อะครับ กับ Tech มันถึงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ลอง 5 นาทีโอลิเวล่ามีความเป็นไปได้นะ มีความเป็นไปได้ แล้วไปแล้วครับ นั่นไงฮะ เข้าสู่นาทีที่ 4 ครับ 1 Medivac ไปแล้ว มี Widow Mine กับ Marine หลักๆ มารู้ไม่รู้จะรับมือได้หรือเปล่า หลักๆ คืออย่าเสียหายเหมือนเกมเมื่อกี้เขาโดน worker เยอะทำให้ choke ไปเลย ตั้งแต่ต้นเกม ยาวๆ หรือ พี่ บักยอนรู้ว่ามารุเขา แพ้ทางไหน นี่รู้แบบโอ้โหดูจิ้นน่ะ ดูรู้ว่าแพ้ทางแบบไหน Widow Mine ซัดมาจังหวะนี้หายครับ โอเค ถือว่าแก้โจทย์นี้ไปได้ครับ มารุเคลียร์ Widow Mine ได้ รอบนี้กันได้ดี ไม่มีอะไรเสียหายเลย อ่ะ จะจบลงตรงไหนอะตอนนี้ก็เร่ง tech กันอยู่ คนที่ได้ Stimpak ก่อนคือมารุนะครับ อัตรา worker ตอนนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับ รวมถึง army ฮะ ไม่ใช่ประเด็นหลักเลย แต่ตรงนี้3 Medivac 1 Raven มาแล้ว พร้อมกับ eBay กำลังจะมาฮะ Engineering Bay เพื่อเอามาตีปืนนั่นเอง แต่มารุตีบวก1ปืนอยู่นะ อยู่ใน Production Line ครับ ทางฝั่งพี่บิยอนยังไม่ได้สร้าง tech สำหรับอัพปืนเลย แล้ว Medivac ตรงนี้พยายามหาเรื่องเขาทำแต่มี Raven คอย scout อยู่ครับ Raven ถึงจะโจมตี Medivac ไม่ได้ฮะ อย่างน้อยก็ได้ information เข้าไปแล้วสุดท้าย ไปแล้วกดเจ็ตมารู้ต้องมากันหรือเปล่า โอ้โห เจอ missile turret ครับ เข้าไม่ได้นะ แล้วตรงนี้ Medivac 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 ขออีกหนึ่งคลิกเรียบร้อย โอ้โห เมื่อกี้มารู้พยายามจะเอา Medivac เก็บ Medivac ครับ เดี๋ยวไม่ใช่ ถ้า Medivac มัน drop Medivac ได้นี่ฮาเลยนะ หลบ damage กันมันเลย เนี่ยเสียง SCV มาอีกแล้วเห็นไหม หลอนน่ะ เอาละครับพึ่มๆใส่กัน แล้วจะเป็นมารุมาแคมป์ก่อนครับ7นาที40วินาที สแกนเช็คของ ต่างฝ่ายต่างสแกนเช็คของการเปิด siege mode แทบจะพร้อมๆกันจังหวะนี้ครับ เอาแล้วซัดแล้วซัดแล้วยังไงแล้วมารุวิ่งขึ้น ramp มาทางขวา โอ้โห mineral line แบบช่ำๆช่ำๆเลย และ SCV ต้อง all in กันออกมาจ่าย SCV ไป 28 ครับ ปวดร้าวเหลือเกินนะเจอติด armor missile มาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเสีย worker ไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ทางฝั่งพี่บิยอด แล้ว siege tank 2คันนี้ยังไงจะยื้อเอาไว้ได้หรือเปล่าครับเรเวนเข้าไป stun ได้หนึ่งฮะแล้วมารีพยายามจะไถพยายามจะไถไถไม่เข้าเหมือนกัน ไถไม่เข้าแล้วมารุขึ้นมาบน ramp ตรงนี้เฉยเลยครับ เคลียร์ในส่วนของ siege tank ไปได้ฮะ โอเค แล้วก็ drop ลงมาอีกรอบหนึ่งเติมของเข้ามาข้างในได้แล้ว เข้ามาข้างในได้แล้ว จีคอครับผม โอ้โหเปิดก่อน เปิดก่อนแล้ววิ่งใส่ขวาเลย วิ่งใส่ขวาวิ่งไปหาแนว mineral line ครับ ทางฝั่งพี่บิยอนทำได้เพียงแค่ all in SCV ออกมาตันเอาไว้ เพราะยังไงก็น่าจะตายหมดหนีก็หนีไม่รอดครับ ตีตื้นมาเป็น1-1เกมครับผม มารู้ฮะเดี๋ยวไปลุ้นเกม3กัน คำว่าอั้นจางไป อยู่ดีภาพหาย สมัครใหม่เองไม่ยากนะครับ โอเค เรามาดูเกม 3 กันครับผมกับด่าน Royal Brush LE นะฮะ ก็จะได้ feedback ทีมงานไปเรื่อยๆ คือทุกๆแพลตฟอร์มที่เขาเรียกว่าอะไรฮะ ตั้งไข่อะไม่ว่าจะเป็น Justin TV ในสมัยก่อนก่อนที่จะบูมมาเป็นช่องม่วง หรือว่า ช่องแดงในสมัยก่อนที่คลิปไม่มีทุกคนต้องมีการตั้งไข่ครับ ก็อยู่ได้ด้วย user กับ commu ครับ นั่นแหละ ก็ช่วยๆกัน ช่วยๆกัน เหมือนคนเราเวลาเห็นใครสตาร์ทอัพอะฮะผมเป็นคนหนึ่งนะ ที่จะไม่ไปขอกินฟรีร้านเพื่อน เออเฮ้ยกูจ่ายได้ เอาอะไรมึงแนะนำเมนูไหนมึงบอกเลยอะไรอย่างเงี้ย มึงนำเสนอมาเลย แต่เราจะไม่กินฟรี เหมือนช่วยกัน ในวันที่เขาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ คิดดีป่ะ คิดบวกบวกแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มารู้หมดเอาจริงแล้ว โอเคครับ ทางฝั่งพี่บียอนกลับมาเป็นบียอนแล้ว อยู่ในส่วนของ Red Terran ซ้ายล่างของแผนที่แล้วมารู้ Blue Terran ขวาบนของแผนที่พร้อมกับ proxy ของเขา รอบนี้เปลี่ยนว่ะ เปลี่ยนโพย ปกติผมบอกว่าแพ้แล้วชอบ proxy รอบนี้ชนะแล้ว proxy ลืมเปิดเสียงเกม sorry sorry มาแล้วมาแล้ว อ๋อ นี่มีคนแจ้งมา สมัครในคอมถ้าใช้ Google บางทีมัน เออเออเออครับ อะไรอย่างนี้ก็อย่า feedback ทีมงานไป ส่วนสมัครในมือถือง่ายครับ โอเค very good อันไหนดีอยู่แล้วก็ดีครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน เปิด Reaper มาแต่ไม่เจอที่ Proxy ไว้ตายแล้ว ตายแล้ว สวัสดีครับทุกคน 40 คนฮะที่อยู่กับเราที่แอฟริกาทีวีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับจังหวะนี้มารุเคียนอยู่เคียนเคียนเข้าไปเคียนเข้าไปยังไงได้มา3ได้มา3เคียนต่อเคียนต่อเคียนอีกเคียนอีก เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห4คือทางฝั่งพี่บียอนก็พยายามจะไมโครสู้เอ้าเสีย Reaper ไปยังไง Hellion มาแต่มารุเติมของเรื่อยๆเติมของเรื่อยๆเอาเสีย Hellion ไป GG ยิ้ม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  ยิ้ม นี่หัวเราะให้ฟัง พอเป็นเพื่อนกันมันก็ไม่ต้องมีความเกรงใจอะไร ผมพากซับนรกให้ได้เลยแบบ จะเล่นกับกูเหรออะไรเงี้ยจะเล่นกับกูเหรอได้ได้ อารมณ์แบบโดนไปดิ